สวัสดีค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel เอ่อมาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะในช่วงเช้าๆของอัน ของวันเสาร์ค่ะพี่น้องค่ะ เอ่อ พี่นี่กะมีแนวสิมาเว้าสู่ สู่ เอฟ ซี ทุกทุกคนฟังว่า อุบัติเหตุนี่เกิดได้ทุกเวลาค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่ประสบกับพี่นี่เองมื้อเช้านี่จ้ะ คือจั่งซี้ค่ะ พี่นี่หมกหมกไข่ปลาเนาะค่ะเนาะ พี่นี่หมกไข่ปลาอั่น ไข่ปลายี่สกหมกแล้วพี่นี่ก็เลยเออลองกินเบิ่งว่าซั่นจักจักคำสองคำพี่นี่ปั้นข้าวได้ ได้ปั้นน้อยหนึ่งล่ะค่ะ พี่นี่ก็เลยกิน รู้จักบ่ค่ะพี่น้อง พี่นี่น่ะ แค้น ข้าวติดคอค่ะพี่น้องข้าวติดคอแบบว่า กินน้ำก็บ่ลงค่ะเพราะว่ากินน้ำก็ เฮาอืนน้ำลงไปมันก็ท้นออกมา อืนน้ำลงไปพี่นี่ก็ท้นออกมา พี่นี่เลยตั้งสติจ้ะพี่นี่ตั้งสติเนาะค่ะเนาะตั้งสติพี่นี่ก็อั่น อ่าแล่นไปหาน้องสาวอยู่ข้างบ้านค่ะพี่พี่น้องพี่นี่แล่นไปหาน้องสาวดีที่ว่าน้องสาวบ่อยู่ไกลพี่น้องสาวก็อั่นก็อยู่ข้างบ้านบ่ไกลกันพี่นี่เลยย่างแบบว่าบอกน้องว่าอั่น พี่นี่แค้นเขา อั่นพี่นี่เลยให้อั่นน้องน่ะตีหลัง ให้น้องตีหลังให้แต่ว่าตามความจริงแล้วพี่น้องคะ การแค้นเขาหรืออิหยังติดคอก็สร้างได้จ้ะ อ่าเบิ่งคลิปของพี่นี่ก็มีประโยชน์หลายเด้ค่ะเพราะว่าพี่นี่ก็มีประสบการณ์อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์มีเด็กน้อยคล้ายๆว่าเขาเขาให้เรียนรู้เวลาเด็กน้อยอิหยังติดคอจั่งซี้จ้ะพี่น้อง พี่นี่เลยบอกให้น้องสาวอั่นมากอด เขายืนอยู่ข้างหลังจ้ะพี่น้อง น้องสาวเพิ่นยืนอยู่ทางหลังพี่นี่บอกเพิ่นยืนยืนอยู่ทางหลังแล้วมากอด เอามือกอดเอิกของพี่นี่จั่งซี้ แล้วก็ฮืดขึ้น แล้วยกตัวเฮาขึ้นแหมจ้ะยกตัวเฮาขึ้น ยกตัวเฮาขึ้นประมาณนั้นพี่นี่ล่ะขนลุกพี่น้องเอ้ยเกือบมันบ่ยั้งเกือบแม่นแบบว่า เกือบว่าได้ยินแต่ชื่อจ้ะพี่น้อง เกือบแม่นได้ยินแต่ชื่ออีหลีพี่นี่อยากมาให้มาออกคลิปเป็นอุทาหรณ์เนาะค่ะเนาะเวลาเฮากินนั่นของติดคอหรือเด็กน้อยกลืนอิหยังก็สร้างเพิ่นบอกให้ว่าให้มาเด็กเฮายืนอยู่ข้างหลังเด็กน้อยแม่นบ่จ้ะเฮามือกอดเอิกเขาไว้จั่งซี้เนาะค่ะแล้วก็ดึงขึ้นจั่งซี้ค่ะ อันยกตัวเขาขึ้นนี่ขาเขาวิดดินเด้อจ้ะยกขึ้นยกขึ้น พี่นี่รอดตายมื้อเช้านี่เกือบบ่ยังพี่นี่อืนน้ำลงไปอืนน้ำลงไปน้ำก็กระชอกออกมาบ่สามารถสิอืนได้แม่จ้ะพี่น้องมันมันมันล็อกอยู่ตรงคอของพี่นี่นี่ ล็อก แล้วพี่นี่ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ให้ ให้ทุกทุกคนที่ ที่เห็นคลิปพี่นี่เนาะค่ะเนาะ อ่าเอาไปใช้มีประโยชน์ค่ะ อัน ช่วยเหลือคนอื่นได้แล้วก็พี่นี่ตั้งสติ รวมสติเข้ามาเลยบัดนี้เฮ้อเฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้พี่นี่ก็เลยฉุกคิดขึ้นคิดขึ้นมาว่าพี่นี่เคยได้มีประสบการณ์ได้ยินเขาเว้าอยู่สวิตเซอร์แลนด์อ่าเด็กน้อยอิหยังติดคอแหมจ้ะเพิ่นก็บอกว่าวิธีเฮ็ดจั่งใดบัดนี้พี่นี่ก็เลยบอกน้องเฮ็ดกอดอ่าผู้ซอยเหลือต้องอยู่ข้างหลังเด้จ้ะผู้ซอยเหลืออยู่ข้างหลังแล้วก็อ่าหันหน้าไปทางเดียวกันแล้วกอดเอิกเขาจั่งซี้แล้วก็ย่อยกเขาขึ้นแบบขาบิดดินจ้ะเฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดจั่งซี้จ้ะอ่าพี่นี่ก็บ่มีสองคนพอสิให้เฮ็ดเป็นตัวอย่างเนาะค่ะเนาะโอ้ยพี่นี่ขนลุกเกือบมันบ่ยั้งพี่นี่อื่นน้ำไปสามเทื่ออื่นไปเที่ยนึงมันก็กระชอกออกมาข้างนอกเพราะว่ามันล็อกกับข้างในค่ะมันล็อกแล้วเพราะว่ากินข้าวกับไข่ปลามันสิเป็นแห้งๆนะจ๊ะพี่น้องข้าวเหนียวบัดนี้พี่นี่ก็เลยต้องรวมสติค่ะพี่น้องอย่าอย่าเป็นคนคล้ายๆกับว่าสติแตกสติเป็นเป็นแนวสิเฮ็ดให้เฮาแบบว่าอยู่รอดเฮารอดพี่นี่ตั้งสติรวมสติเฮ้อคันสิอยู่คันบ่มีไผอยู่ตรงตรงนั้นมื้อนั้นพี่นี่บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดพี่นี่เหลืองเบิดแล้วเหลืองเบิดแล้วจ้ะพี่น้องบ่มีแต่ว่าลมหายใจยังยังอยู่ลมหายใจพี่นี่ยังยังอยู่แต่ว่าอยู่คอมันติดจ้ะพี่น้องอยู่คอมันติดอยู่คอมันติดแล้วบัดนี้พี่นี่ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์อุบัติเหตุตอนเช้าเลยค่ะพี่นี่ว่าโอ้ยซิมอันหมกไข่ปลาลองเบิ่งก่อนนะว่าซั่นอันข้าวข้าวส่ำปั้นเด็กน้อยนี่แหละกำปั้นเด็กน้อยล่ะจ้ะพี่นี่ก็กินไปกินไปล็อกแหมพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่ทันมาเอาชีวิตของพี่นี่ไปจ้ะอันเขาเขาคือเขาก็ได้สิซาได้ล่ะเนาะว่าแค้นข้าวตายมีเด้ค่ะพี่น้องคะข้าวติดคอตายมีหลายคนแล้วอ่าบ้านพี่นี่ประมาณ สองสาม คนที่ที่เป็นจั่งซี้แล้วก็ตายก็มีค่ะพี่น้องเด็กน้อยตายผู้หนึ่งอยู่อยู่ทางอันทางหนองคายนอนหลับไปก็สิเล่นเงินเล่นหยังประมาณจั่งซี้เพิ่นเล่นเงินซะก่อนเพิ่นก็บัดนี้เงินติดคออิหยังประมาณจั่งซี้จ้ะพ่อแม่ซอยบ่ทันอันพี่หวังว่าทุกทุกคนที่เห็นคลิปพี่นี่เอาไปใช้มีประโยชน์แล้วก็บอกต่อๆกันไปเนาะค่ะเนาะว่าอุบัติเหตุมันเกิดได้แม้แต่เสี้ยววินาทีพี่ที่เดียวค่ะพี่น้องเสี้ยววินาทีเดียวอีหลีค่ะพี่นี่ก็มาแชร์ประสบการณ์อ่าอุบัติเหตุของพี่นี่เนาะค่ะเนาะมื้อเช้านี่เกือบมันบ่ยั้งจ้ะพี่น้องค่ะขอบคุณนั่น <laughs> เทวดาที่เพิ่นยังเมตตาแล้วก็ <laughs> ยมพบาลเพิ่นบ่เพิ่นบ่เห็น <laughs> จ้ะพี่น้องค่ะโอเคค่ะพี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel กะสิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะคลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะคลิปละคำค่ะปาก ปากภาษาฝรั่งเศสว่า bouche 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 ค่ะพี่น้องค่ะโอเคค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ คลิปเป็นประโยชน์ค่ะพี่น้องค่ะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ส่งรักส่งความห่วงใยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พี่นีไปแล้วนะคะ